มันหอบก็คือท้ายมันหักอะ
เออเนี่ยหางมันหักเข้าไป
เพราะหางนี่หัก แม่นบ่
โอ้ เพราะมันขยายเชิงกรานเลย
อ๋อ
ขยายปุ๊บมันหางมันหักวับไปเลย
ตรงนี้มันจะหัก มันยังบ่สวนเบ่ง
นะ ดังขอดขาดัง
โอ้ หมดเลยบ่อนนี้ครับ ตอนนี้ยังบ่สวนเบ่ง
มันนอน เบ่งอึดอึดอยู่ ต้องคอดมันบ่ฉีก พอดึงมือเดียว เอิ้นผู้นั้นมาถ่ายให้ ย่าน ย่านเลี้ยงควายนะ ผู้ใหญ่ แฮงอยากบอกให้พ่อไปอัน เอิ้นหมอ หมอเดี๋ยวมัน แต่กี้มันบ่ทันได้พ้อยได้ บ่ทันได้ออกได้นี่ ไม่น่าโทรไปบอกพ่อ เอาไว้พ่อดึงจูงควายเมือคอก มาหาหยังมันนอนแล้ว มันพ้อยแล้ว กูรู้ออก กูรู้ออกไปมันก็เมือบ่ได้แล้ว แว่นไปแอบเลย อยู่ฟากบ้านใหญ่พุ้น ตีนพ้อยขลาดขลาด ฮอดคอกกึกไหลมาเลย
<laughs>
นมมันผลึกเลย
เพราะว่ายาตัวผู้แม่นบ่
ตัวผู้
ผู้ทอนติ เพราะว่ามันเป็นตาออกยาก ออกยาก ออกง่ายนี่
ออกง่ายอยู่ มันนอน
ใช้เวลาเท่าไหร่นี่พ่อ ในการที่ว่ามันตีนพ้อยมานี่
โอ้ โดนเติบไปเลย มันบ่ได้ส่วนเบ่งดูคืออันอีพูด มันนอนปุ๊บมันขยับปั๊บโลด แต่มันนอนปุ๊บนี่ เมื่อกี้มันแห้งพ้อยตั้งแต่ปลายเล็บ มันให้ออกมาปานนี้ นี่มันสินอน
เดี๋ยวๆๆ
ตายแล้วเขาสิ ถ้ามันเบ่งเขาจะดึง
เมื่อกี้ไอ้ตีนมันงอกขึ้น หรือว่า อ่ะ เบ่งลูก อ่ะ เบ่ง อืด
เนี่ย จะรอดว่าเฮ็ดอันนี้แตก เฮ็ดอันนี้ให้มันแตก
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้อ ลกอะ
หัวมันอยู่พี้
หัวพ้อย
แต่ว่าดึงน่วงๆ เขาว่า
อีพ่อเรา อีพ่อเราเป็นได้เหรอ
เฮ้ยรับปะ เกาะ โอ้ตายน้ำเกาะ โอ้ โอ้
พาซิดออกเลย เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะเบ้งเบ้งเบ้ง
รีบกันซะเลย
เบ้ง แกเลย เบ้งลุก
หนึ่งสอง
นี่ เอาคอรุดออกมา ว้าย มันกินยา
มันบ่นอนเหรอ เอาเบ้งเบ้งเบ้ง
ได้เบ้งแล้ว หยุดก่อน
เหี่ยวเฮ้ย
ยังเป็นบาด
เบิ่งเหี่ยวเฮ็ดเหี่ยวเฮ้ย
ตัวใหญ่นะพอเด้อ เอาเบ้ง
ครับมันดังพอหนึ่งสองอึ๊บ
เบ่งเป็นบาดเป็นบาด
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะเอาออกให้พ่อ นี่จะเอาออกให้พ่อ เอาแล้วเอาลิ้นพอเนี้ย
เออ
หนึ่งสองอืด
หนึ่งสอง
เดี๋ยว ลิ้นลิ้นลิ้น คนนี้คนนี้
หนึ่งสอง
คนนี้เห็นลิ้นมัน
หนึ่งสอง มันเบ่งอ่ะ ขลาดเหรอ
คนนี้เห็นลิ้นมันจะเพาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลิ้นมัน
โอ้เดี๋ยว
ลิ้นมันเออลิ้นมันตีนได้อยู่อะ
เบ่งเบ่งเบ่ง
กินยาอยู่พอก็ได้
อันหัวพ่อยก็พ่อยเลย
เอาเบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่งหนึ่งชนเบ่ง
เลยแหละเด้อ
เอาดูดู
ออกมาเดี๋ยวยิ้มอยู่หั่นเด้
เล่นลิ้น
โอ้มันฆ่าหัวมันเนี่ย
ไปเฮ้ยเนี่ยตัวนี้
หัวพ่อคือควายเป้เลยนี่
ครับครับ
หนึ่งสอง
อืด โอ้แน่นแน่นแน่พ่อ
เอามันที่ออกแล้วมันมือน่ะ เอา หนึ่งสอง เด้งไหมล่ะเด้งไหม
พ่ออย่าลืม ว่า
เอา นะ
นี่พ่อคนนี้ นี่บันนี้แล้วพ่อนี้ นี่มันกลางขาแล้วพ่อบันนี้แล้ว
โอ้โห เอาแล้วแหละ
ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อพ่อนี้ระวัง เด้อ เดี๋ยว
แม่เฮ็ดหัวยาตะโซ่แต่ก็
ระวัง
ค่อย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 ละ โอ้น้ำ
เดี๋ยวไปไประวังเสื้อผ้าระวังเสื้อ
โอ้ตัวเถอะ
โอ้
เถอะอีหลีวะ
เออเฮ้ยอีหลี
นี่ช็อตเด็ดเหรอ
ได้ เพราะอัน ไอ้ ข้อเท้าให้ดึงก็แข็งแรงอยู่นะข้อเท้า ว่าเสื้อเพราะ เสื้อกัน
มันเดียวลูก
สิเลี้ยวมันสิเลี้ยวลูกมัน
เฮ้ย
แกะพี่
มึงก็ถอยมาหั่น เนี่ยสั่น
เนาะ ตัว
เถอะ เถอะ มึงหำเนาะ
เถอะครับ
แม่นี่
แม่เหรอ
โอ้ย
แม่เหรอ เออแม่นะ
ตัวแม่อีกแล้ว
ตัวเมียนะครับ ล้างมือก่อน